คืออันนี้นะคะเรายังไม่ได้มีมติเรื่องจะยกเลิกใดๆนะคะ
เฟสสามเฟสสี่จะเดินหน้าต่อ
คือตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งที่ทำอยู่ก็คือเรารับฟังความคิดเห็นอยู่ค่ะ วันนี้ Digital Wallet ไม่ไม่ได้เข้านะคะมันยังอยู่ในเรื่องของการวน ความเห็นนะคะเพราะว่าจริงก็มีในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลก ที่ที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทางหน่วยงานหลายๆอันไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์เองเป็นแบงก์ชาติเองเนี่ยก็เริ่มมีความคิดเห็นเข้ามาซึ่งแน่นอนเราต้องรับฟังอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจริงแล้วยังไงก็ตามเนี่ย ความตั้งใจของเอ่อเรื่องของ Digital Wallet การกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีปัจจัยแทรกเข้ามาเนี่ยเราต้องดูว่าอะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัยในการสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะเพราะฉะนั้นก็รับฟังความคิดเห็นจากจากผู้รู้ทุกๆหน่วยงาน
กระแสข่าวว่ารัฐบาลจะยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็ตทั้งเฟสสามและเฟสต่อๆไปก็เตรียมงบประมาณไปรับเงินกับภาษีซ้ำครับ
โอ้ คืออันนี้นะคะเรายังไม่ได้มีมติเรื่องจะยกเลิกใดๆนะคะแต่ว่าอยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นก็คือต้องฟังให้ให้ให้ครบก่อน ว่า ความจำเป็นมีมากน้อยแค่ไหนในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เงินเงินก้อนนี้เนี่ยสามารถจะทำอะไรที่เกิดประโยชน์สูงประโยชน์สูงสุดต่อคนทั้งประเทศอันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุด นะคะเราต้องมองไปที่เป้าหมายว่า ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเวียนความเห็นทั้งหมดเนี่ยออกมาว่ายังไงนะคะอันนี้มันไม่สามารถไม่สามารถเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายเดียวได้ที่ว่าเราตัดสินใจแล้วโกได้เลยมันต้องมันต้องดู
แสดงว่าก็ยังไม่ได้รับประกันว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตทั้งเฟสสามเฟสสี่จะเดินหน้าต่อ
เรื่องนี้ประกอบด้วย คือตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งที่ทำอยู่ก็คือเรารับฟังความคิดเห็นอยู่ค่ะ
แล้วถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไม่เห็นด้วย
แล้วแล้วเฟสสามก็คือยังชะลอไปก่อนไหมคะ หรือว่าการจ่ายเงินเฟสสามยังชะลอไปก่อน หรือว่ายังจะเป็นไปตามกำหนดการจ่ายเงินเดิมคะ
อันนี้เนี่ยเรายังฟังความคิดเห็นไม่ครบเพราะมันมีมันมีปัจจัยแทรกเข้ามา ในเรื่องของเอ่อทั้ง tariff เองทั้งทั้งเรื่องของภาษีเองมันมีเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องรอก่อนว่าถ้าความเห็นครบแล้วเป็นยังไงต่อมันถึงจะไปกำหนดได้ว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นวันเดิมอยู่อยู่แต่ว่าต้องเอา ข้อมูลให้ครบก่อนนะคะถึงจะแจ้งได้เพราะอย่างนี้ถ้าจะให้แบบพูดเป็นรับปากว่าอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้เพราะว่าเราก็บอกแล้วว่ากำลังรอความคิดเห็นอยู่นะคะ
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าไม่เดินหน้าต่อจะกระทบกับรัฐบาลเพราะเป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภา
อันนี้ต้องปรับความเข้าใจนะคะเพราะว่าจริงๆมันเป็นปัจจัยที่เข้ามาแบบที่เราไม่ได้คาดหวังคาดฝันเช่นกันทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศเรานะคะอันนี้ต้องฟังกันด้วยเหตุและผลด้วยว่ายังไงซึ่งซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรหรือไม่เปลี่ยนยังไงเนี่ยต้องมีคำอธิบายจากรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ